สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง THE FIRST ครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมา ทำสีแข้งเครื่องนะครับ นี่เลยที่ฝาครอบเครื่องนี่เลยครับ เป็นเขียวสะท้อนแสงนะครับ แบบ อยากลองอะครับแบบอันนี้มันเก่าแล้วนะครับผมก็ อยากจะทำดูนะครับเพราะว่าคลิปสีเรืองแสงยอดวิวดีนะครับ นี่ครับดูมันเก่าแล้วนะครับอันนี้ ก็ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ไปแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับผม เป็นแผ่นคลัตช์มันไอ้มือมันเปื้อนน้ำมันครับมันถ่ายยากนะครับ แล้วกล้องมันจะเปื้อนนะครับผม เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับก็ทำด้านนี้ก็ แล้วก็จะมาทำให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะครับ ผมซื้ออุปกรณ์มาแล้ว มี อันนี้สีขาว อันนี้สีสะท้อนแสงนะครับไม่รู้เหลือเยอะหรือน้อยแล้วก็ เคลือบเงากับกระดาษทรายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูเดี๋ยวผมถ่ายด้านนี้ให้ดูกันครับ นี่ อันนี้ก็เก่าแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเอากระดาษทรายกับสีสะท้อนแสงมาให้สีเคลือบเงามาให้ดูนะครับเดี๋ยว ก็จะมาถอด ทำสีกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมดู ขนาดเพิ่งเปลี่ยนก็ยังดำเพราะว่าในเครื่องมันดำอยู่นะครับ ก็ เพิ่งเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวผมจะมาถอดอันนี้แข้งเครื่องนะครับ อันนี้ผมขันไว้แล้ว เดี๋ยวจะมาถอดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตัดถ่ายเหมือนเดิมนี่แหละครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวตัดไปดูตอนผมถอดเสร็จเลยนะครับเดี๋ยวทำสีนี้ด้วย ก็นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวถอดแป๊บนึงครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ ถอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ตอนแรกมันจะดำกว่านี้นะครับผมล้างนะครับ ล้างแต่ไม่สะอาดหรอกไม่ ล้างแบบรีบใส่แบบอยากรีบขับครับผมแค่นี้เปลี่ยนไปแล้ว นี่ครับ นี่แผ่นใหม่เลย ขาวๆตัวนี้ก็ เดี๋ยว นี่ครับแผ่นเก่ามัน นี่ครับดำ บางแบบเบาจัด มาดูด้านนี้ครับ จานไฟขึ้นสนิมเฉย ดู โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยว ผมขอล้างชิ้นส่วนพวกนี้ก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวจะมาขัด เดี๋ยวล้างแล้วก็ขัดเลย เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการพ่นสีเลยนะครับ ทีเดียว โอเคครับ ตอนนี้ก็ขัดกระดาษทราย แล้วก็ล้างแล้วนะครับ อันนี้ขัดไม่เยอะนะครับ อันนี้ผมลองพ่นดูนะครับ ผมขัดแค่บางๆนะครับ ไอ้แลกเกอร์เคลือบยังไม่ออกเลย ผมก็ลองพ่นไปบางๆแบบเอาฝุ่นๆเศษเกาะนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมาดูชิ้นนี้ครับ บางๆจริงๆเลยนะ ให้พื้นแรกมันเกาะไปก่อนนะครับ ถ้าหนาเดี๋ยวมันจะไหลนะครับ อันนี้เป็นขาว ไม่รู้ขาวอะไรกระป๋อง45 บาทนะครับ พอก่อนครับ ให้แดดมันโดนให้ ชั้นแรกแห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวมาพ่นเอาขาวเลยครับ ถ้าอยากให้ดีๆก็สัก3 รอบ อันนี้รอบต่อไปก็บางแต่ผมจะเอาแบบ ขาวไปเลยนะครับ รีบครับ แสงจะหมดแล้ว
เน้นส่วนที่เห็นนะครับ ส่วนแบบ ด้านล่างเครื่องก็ไม่ต้องมาแล้วครับ
ประมาณนี้ อาจจะอีกชั้นก็ได้ เดี๋ยวไปดูตอนพ่นสีเขียว อะไรก็ได้ โอเคครับ เดี๋ยวมา พ่นสีเขียวสะท้อนแสง นะครับผม ดู อันไหนก่อนดีวะ อันนี้ก่อน ดูครับ พ่นนิดเดียวนะ ถ้า ใครอยากให้เป็นแบบสีเขียวมะนาว ก็ลองพื้นด้วยสีบอลครับ เดี๋ยวมาพ่น เน้นส่วนที่เห็นก่อน เป็นไง เดี๋ยวไปทางนู้น นี่ก็ป๋องละ120นะ แค่รอบเดียวมันก็เข้มแล้วนะครับ ต่อเลย แค่พ่นไว้แค่นี้ สีมันแบบสวยดีนะครับ เดี๋ยว ตัดไปตอน เคลือบเงา โอเคครับเดี๋ยวมาต่อเคลือบ45 บาทเหมือนเดิม ถูกดีนะครับ อันนี้ดูผิวเอานะครับว่ามันเนียนหรืออะไร ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันสะท้อนแสง ดูจากความเงาของมันนะครับถ้าตรงไหนส่วนไหนเงาก็แสดงว่าตรงนั้นพ่นไปเยอะแล้วนะครับ มันจะมีความแบบไงล่ะ แบบมุมมันจะโค้งๆถ้าพ่นเคลือบเงาไปนะครับ มุมมันจะใส ใช้ดูก่อน เดี๋ยวเสร็จถ่ายดูครับ โอเคครับทุกคนก็ค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมืดถ่ายมันจะไม่มองไม่เห็นไม่ชัด ครับเดี๋ยวผมก็จะมาใส่เลยไม่รู้ว่าแห้งสนิทยัง เดี๋ยวลอง จับดูจับมันก็ได้ ก็มันยังแห้งไม่สนิทหรอกครับ แต่รีบ แต่จะใส่แบบทนุถนอมนะครับ เดี๋ยวมาใส่กันเลยนะครับผม เดี๋ยวเริ่มจากจานไฟก่อนเนาะ เดี๋ยวให้น้องผมมาก่อนเดี๋ยวให้น้องผมมาถ่ายครับ ครับใส่เลย อันนี้ไม่รู้โดนอะไรนะครับ ไม่ทันได้เห็น มองไม่เห็นเหมือนกัน มันแห้งไปแล้ว ขันแล้วสีแบบ ล้นลงมา คือนานเท่า คอแค่ตึงๆนะครับ เดี๋ยวน็อตจะขาด มาดู ใช้สายไฟก่อน ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวใส่อีกชิ้นหนึ่งเสร็จเดี๋ยวถ่ายดู ก็ ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ดูครับ นี่ แสบดูด้านนี้บ้างครับ มันค่ำแล้วครับเดี๋ยวต้องไปรับพี่นะครับ ดูแบบสะท้อนแสงขาวเลยขนาดไม่ค่อยมีแสงแล้วนะ ดู ครับก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์อยากให้ทำอีกก็ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ บายจ้า